แพรรี่ ไพรวัลย์อวดภาพเสื้อผ้าหน้าผม 100 ชุดใน 1 เดือน สาดออร่าความสวยกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับแพรรี่หรือไพรวัลย์วรรณบุตร อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ซึ่งไม่ว่าจะมาในลุคไหนสไตล์ไหน แพรรี่ก็ดูสวยมั่นใจอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังพร้อมฟาดกับคนที่เข้ามาแซะอีกด้วย แล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าแพรรี่นั้นมีสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลายมากๆ บางวันก็ใส่กระโปรง บางวันก็ใส่กางเกงแบบสบาย ล่าสุดแพรรี่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพการแต่งตัวของตัวเองในตลอด1เดือนที่ผ่านมา บอกเลยว่าสวยเป๊ะตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียว โดยแพรรี่ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า 100 ชุดใน 1 เดือนนะคะ กินเนสบุ๊กต้องจารึกค่ะ เป๊ะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย โอ้ยยอมใจละค่ะ หน้าผมคือสวยเป๊ะทุกลุคเลย แถมชุดที่ใส่ก็ยังไม่มีซ้ำกันเลยด้วย สวยจึ้งทุกชุด แค่วิกผมก็กินขาดแล้วค่ะ มีทั้งแบบสั้นแบบยาว สีเขียวม่วงชมพูทองมาครบเลย รองเท้าก็มีทั้งส้นสูงส้นตึก แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่า ตอนนี้มีวิกผมกี่อันแล้วคะ มีทุกสีเลย เราชอบทรงผมเธอมากแพรรี่